กลับมาชมข่าวค่ำกันต่อนะครับ สัปดาห์นี้รวมทั้งเดือนนี้และสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์สำคัญเลยสำหรับพี่น้องปวงชนชาวไทยอีก1เดือนนะครับเป็นเดือนมหามงคลครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนั้นตามหาบุคคลในภาพเฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดินพร้อมจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ ค่ะ
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าเดือนสิงหาคมนี้กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระราชกรณียกิจและความเป็นเลิศด้านศิลปวัฒนธรรมประกอบด้วยกิจกรรมตามหา 8 บุคคลในภาพการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติวันที่ 11 สิงหาคมที่ศูนย์วัฒนธรรมและละครเรื่องขุนช้างขุนแผนนิทรรศการผ้าในราชสำนักวิธีการแต่งกายแบบโบราณที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดราชบุรีพร้อมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรพระสงฆ์ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงวันที่ 12 สิงหาคมและประสานทุกจังหวัดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพร้อมกัน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่นักเรียนและเด็กที่มีความบกพร่องทางการพัฒนาการและสติปัญญาสถาบันราชานุกูลเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติพร้อมมอบเงินสนับสนุนอุปกรณ์ทักษะทางสติปัญญาแก่เด็ก พลเอกสุรัตน์วรรักษ์เลขาธิการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดเป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่า 84,000 กล้าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่อ่างเก็บน้ำคลองศรียัดอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีประชาชนร่วมกิจกรรมกว่า 10,000 คน